Hollywood Game Night Thailand
เชื่อไหมคนสองร้อยกว่าคนเดินเหมือนเดินเหมือนเดินตามหาคนหายในเขาอ่ะกูทำมาเนี่ยไม่เคยเก็บเลย ทำไมใครยังไง ลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อมีมีขู่กันได้ว่างั้นเถอะให้พี่ลงไปเลยให้พี่ลงไปเลย
ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
มาแล้วจ้า ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ปาร์ตี้ของเหล่าซุปตาเมืองไทย ที่เรียกเสียงหัวเราะแบบไม่สิ้นสุดใน Hollywood Game Night Thailand เตรียมขำให้กรามค้างได้เลย เพราะวันนี้เราพาแก๊งหอแต๋วแตกในตำนาน มาปะทะกับแก๊งคังคุไบเฉพาะกิจ มาร่วมลุ้นพร้อมให้กำลังใจพวกเขา ในการพาหัวหน้าทีมจากทางบ้าน เข้าไปชิงแจ็คพอตที่มีมูลค่าเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสนบาท ถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้าไปพบกับความฮากันได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีครับ พี่ๆทั้งหลายเชิญนั่งครับตามสบายครับ โอ้โห มาแล้วครับปาร์ตี้สุดร้อนแรงของปีนะครับ Hollywood Game Night Thailand เราก็จะปาร์ตี้กันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง สามHD เวลาเดิมๆแบบนี้หกโมงยี่สิบนาที
โยโย่พี่ฝรั่งเป็นแรปโย่เหรอคะ
โยโย่
ดูดูไปดูรายการเนี้ยปกติเวลาเปิดรายการเนี่ยทุกคนก็เต้นพลาดเลยเทปนี้ดูเต้นนิ่งๆกันนะคะ
โอ้ขอโทษช่วยดูมันหน่อย เหมือนแก แน่เลย หมดอายุอ่ะ ปูดอ่ะเข้าใจป่ะเนี่ย
ยังไม่เร่งอะไรทั้งนั้นเพราะว่ากำลัง keep character keep character
วันนี้เป็นเดือนแห่งภาพยนตร์
ครับผม
เดือนแห่งภาพยนตร์ที่เราเนี่ยจะมากระหน่ำกันเต็มที่สองภาพยนตร์มาปะทะกันนะครับแก๊งหอแต๋วแตกในตำนานปะทะกับแก๊งรุ่นใหญ่ของเราในวงการกังกูไบ
นี่ คุณคะคุณเรียกผิด คนนี้เขาเป็นคู่แข่งคังคูไบ
ชื่ออะไรครับ
คังทุกที่คังทุกที่
นี่ก็คู่แข่งคังคูไบเหมือนกัน
ชื่ออะไรฮะ
คังในร่มผ้าคังในร่มผ้า
แล้วถ้าอยากร้องอยากเต้นได้เลยนะครับนี่คือซีสมาย ต้อนรับทีมแรกของเราเลยนะครับคุณ jaturong_p คุณ kootee และคุณ poj_arnon
เรียกใหม่
มาแล้ว
เรียกเรียกใหม่
ไม่ได้ต้องเรียน
เจ๊แต๋วอีแพนเค้กและ poj_arnon
อ่าขอต้อนรับเจ๊แต๋วอีแพนเค้กและ poj_arnon
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับหัวหน้าทีมคาโมไม
สวัสดีค่ะ
อ่ะหัวหน้าทีมคุณทำอาชีพอะไรครับ
ก็ปัจจุบันก็เป็นพิธีกรอิสระค่ะแล้วก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะอ่า
หมายความว่าจริงๆแล้วคุณก็ทำอาชีพนี้เป็นหลักเลยเหมือนกัน
ใช่เป็นหลักเลย
โอ้นี่เรามาดูรูปกันครับกับการทำงานของเธอนี่นะฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
ก็จะเป็น
นี่ตอนตอนแต่งหน้าสวยมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนค่ะ
อันนี้เล่นบทอะไร
อันนี้เป็นรับบทเป็นอีจุกหรืออันนี้เรื่องลายกินรีค่ะก็จะเป็นบ่าวที่แบบว่าสุดแบบว่าโง่ๆ
ใช้คำว่าขี้เผือกก็พอ
ไอ้ขี้เผือกขี้เผือก
ขี้เผือกอะไรอย่างงี้ชอบรู้เรื่องชาวบ้าน
ชอบรู้เรื่องชาวบ้าน
นี่ดูหน้าตามันมันคล้ายๆอ้นเหมือนกันนะไอ้อ้นสีพันธุ์นะ
เออ
ไอ้อ้นมาใหม่ๆก็เป็นลักษณะหน้าอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อ้นไม่ต้องใหม่ๆปัจจุบันหน้าเขาเป็นอย่างนี้
แสนหนึ่งได้ไปเอาไปทำอะไร
แสนหนึ่งได้ไปเมื่อกี้ทีมงานบอกว่าจะหักแปดสิบยี่สิบ
แปดสิบยี่สิบก็คือทีมงานขอยี่สิบ
ทีมงานขอแปดสิบแล้วก็อันนี้ได้ยี่สิบก็เลยบอกว่าขอค่ามอไซค์หน่อยจากเบอร์ บี ที เอส รถไฟฟ้าสายสีเหลืองอะเนาะเออลาดพร้าวร้อยหนึ่งมาสตูเนี่ย
อ่า
สักนิดนึง
เดี๋ยวนะเด็กๆเนี่ยแม่เอาเขียดตีปากวะเนี่ยพูดไม่หยุดเลย
นี่ไงพูดเก่งไงพอใจลูกทีมไหมครับนี่คือเซียนๆทั้งนั้นเลยนะถ้าเรื่องเพลงนี่พี่ poj_arnon นี่ได้ทุกเพลงเลยนะ
ยอมเลยคือเอาบอกว่าถ้าเรื่องถ้าเรื่องพูดเนี่ยไม่ไม่ได้ว่านะแต่ถ้าเรื่องด่าเนี่ยนะเมื่อวันเรื่องด่านี่คนนี้
แนะนำซุปตาทีมต่อไปครับขอต้อนรับนะครับอาเป็ดคุณฮายและก็คุณชมพู่เขารีแลกซ์มากคนนู้นเขาบอกว่าเดี๋ยวทำคะแนนให้สบายๆ
เดี๋ยวเคลียร์เอง
หัวหน้าทีมของพวกคุณครับขอต้อนรับคุณเวฟเวฟทำอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้าปีครับ
สิบเก้า
โอ้ย
โอ้ยมันเป็นยังไงบ้างครับสิบเก้านี่ความรู้สึกยังไงคุณชมพู่
กำลังจะยี่สิบครับ
กำลังจะยี่สิบแล้ว
กำลังกำลังนุ่มเคี้ยวง่ายไม่ติดฟันถ้ารุ่นถ้ารุ่นนี้จะเคี้ยวเหนียวเหนียวนี่เราเอาต้มสักสามน้ำ
โอ้ยตายแล้วรุ่นนี้จะยุ่ยติดด้วยหนึ่งแสนบาทถ้าได้ไปเอาไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปต่อยอดชีวิตตัวเองครับ
ต่อยอดชีวิตตัวเองคือไปทำอะไร
ไม่พวกเขาเป็นพวกอนอไม้ไงตัดยอดทิ้งเขาไปต่อยอด
ใช่ต่อยอดรายได้
อันนี้ได้เท่าไหร่นะ
แสน
แสนหนึ่งไปกับพี่ให้สองแสนไปกับพี่ให้สองแสน
อีเดียวเงินทุ่มอีเดียวเงินทุ่ม
วันนี้เราแข่งกันทั้งหมดห้าเกมนะทีมไหนมีคะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัลหนึ่งแสนบาท
ครับผม
เดี๋ยวเวลาต้องถ่ายคลิปนี่แหละ
ไม่เป็นไรถ่ายไปเลยอยากเล่นอะไรเล่นครับเพราะเกมตอนนี้ทำมาเพื่อพวกคุณเลยนะครับ
สบายสบายไม่ไปดาวโอเคกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผมสบายดีไหมน้องพร
สบายดีไม่ใช่
ไม่ใช่
น้องไฮ
ถ่ายรายการมีไลฟ์สดได้ด้วย
ของน้องไฮเหรอ
อยากเป็นน้องพร
โอ้อยากเป็นน้องพร
นี่คือเกมถอดสละหนังดัง วิธีการเล่นนะครับเกมเกมนี้คือผมจะเชิญมาสองท่านมาเจอกันตรงนี้แล้วผมจะขึ้น ตัวอย่างขึ้นมาให้ดูก่อนว่าเล่นยังไงถ้ายังตอบกันไม่ถูกอีกมันจะเหมือนแฮงแมนคือเป็นสระเป็นคำแล้วก็ค่อยๆแยกออกมาให้ดูในเมื่อคุณชอบแกล้งผมผมก็จะเชิญคุณคนแรกมาเลยครับอัปเป็ดครับกับพี่ลง
เจ๊แต๋ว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 
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋ว
เปลี่ยนชื่อเป็นเจ๊แต๋วเดี๋ยวนี้
แต๋ว
ใครเขียงจักรลง
เออ
ไม่เอาเจ๊ไม่เอาเจ๊พอเจ๊พอเจ๊
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว
เดี๋ยวผมให้ใจเย็น
แล้วพร้อมหนังมา
อ้าวโอ้ยกดตามสบายเลยเลยเลยกลางวันแสกแสกกลางอะไรวะอะไรวะ
เยอะมาก
อะไรวะเนี่ย
มันเยอะมากเลยครับ
ก็มันเยอะสิวะ
อันนี้หนังหนังหรือวิทยานิพนธ์ครับผม
เป็นหนังเป็นหนังเราพอพอแยกตัวปุ๊บคุณรู้เลยทันทีบอกให้
หนังหรือสวดจินบัญชร
อันนี้เป็นหนังเป็นหนัง หมดเวลาเดี๋ยวผมจะแยกถ้าแยกแล้วยังตอบไม่ได้ผมจะมีคำใบ้ให้อีกแต่แยกปุ๊บผมเชื่อว่ารู้ทันทีพร้อมเตรียมตัวแยกครับ
กิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
โอ้ย
โอ้มาก
เจ๊แต่ว่าไง
ตอบตอบสิตอบเดี๋ยวลาหมด
กิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
ใช่ไหมกรรมการ
ยากยาก
ถูกต้องเอาคะแนนไปก่อนถ้ายังไม่ได้กันอีกผมก็จะบอกว่านักเรียนหนุ่มเพื่อนซีสี่คนกับความมันในวัยเรียนก็จะจำได้นี่คำใบ้ครับ
ยาวมากยาวยาว
คะแนนอยู่ฝั่งนี้ไปแล้ว
ก็เรื่องเขา
เรื่องเขา
ให้เขาต่อเขาก่อน
นะอ่ะคู่ต่อไปคู่ต่อไปแพนเค้กกับคุณไฮ
ไปเพื่อนด้วยนะ
พร้อมนะ
ค่ะ
ถอดสละหนังดังของคุณทั้งสองคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
กดเลยไหมไฮเรือเรือเรือกดเลยเออก
ดแล้วครับคุณไฮครับ
ไททานิก
ไททานิกใช่ไหมกรรมการ
ใช่
คิดทำไมโก
ถูกต้องได้คะแนนแล้ว
กำลังคิดว่าหนังไทย
เป็นไททานิก
เป็นไง
ครับต่อไปครับมาครับชมพู่ครับคุณ poj_arnon มาเลยถอดสละหนังดังคือ โอ้ กดแล้วชมพู่กดก่อน
สุดเขตเสลดเป็ด
สุดเขตเสลดเป็ดใช่เปล่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องเอาคะแนนไป
เป็นไง
หัวหน้าทีมบ้างครับคาร์โบไมคุณเวฟเชิญ นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร
จ็อกเกอร์
เฮ้ย
จ็อกเกอร์กดติ
ไม่ทันแล้วครับคุณเวฟกดก่อนครับ เวฟ
โจ๊กเกอร์ครับ
โจ๊กเกอร์ใช่ไหมกรรมการ เก่งมากใช่ครับเฉลยออกมาเป็นโจ๊กเกอร์แบบนี้ได้คะแนนกันไปแล้ว
เราไปพูดดังพอพูดดังเขาคนนู้นกลับไปนู้นเลย
ไม่ใช่เอาอีนี่ไปเปลี่ยนผม
ทำไม
หูมันบังหมด
เห็นไหมเขาเห็นอยู่ว่าผมมันบังหูไปหมดเลยมันไม่ได้ยินตะโกนมาต่อจากนี้ไปเหลืออีกสองข้อ หัวหน้าทีมจะเลือกตัวจี๊ดในทีมแล้ววันนี้สับสนแน่ๆเพราะว่าเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อย่านะอย่านะอย่าเรียกมานี่นะอย่าเลือกมาทางนี้นะ
เวฟ
เคลียร์ทางโน้นเลย
เวฟส่งใคร
ผมเลือก
ถ้าอยากพิฆาตเขาอาเป็ดถ้าอยากให้เขาตายพี่ไฮายถ้าอยากเสมอแค่ชมพู่ก็พอ
เธอเลือกฝั่งนู้นเหรอ
เอาใครคุณเลือกใคร
แล้วแต่เลย
ผมจะเลือกอาเป็ดแล้วนะแต่ผมมั่นใจพี่ชมพู่มากกว่า
นี่บอกตายแล้ว
จะเอาไหมเงินแสนน่ะจะเอาไหมเงินแสนน่ะ ให้เขาให้เขานั่งประคองฮอร์โมนเขาก่อนเถอะ
เอาใคร
ผมเลือกพี่ชมพู่ครับ
อ่าชมพู่ครับฝั่งนี้ส่งชมพู่คุณส่งใคร
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้กมา พร้อมนะคุณทั้งสอง
ครับ
หนังมาปุ๊บกดได้เลยภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ กดแล้วครับก็กดไปแล้วฮะ
ผู้ชายผู้ชายเลย ผู้ชายอรชร
คนเลยผู้
ไม่ได้แล้ว
ไม่มี
ผีผีช่องแอร์
ผีช่องแอร์
โอ้ยมัน
ผีช่องแอร์ใช่ไหมกรรมการผีช่องแอร์
ผีช่องแอร์ตอบ
ผีช่องแอร์
ถูกต้องผีช่องแอร์ได้ไปก่อน รู้ใช่ไหม
รู้แล้วแต่ไม่แต่เขากดไฟได้แล้วตั้งแต่แรก
เออเขาก็เลยได้คะแนนไปกับ และต่อจากนี้ไปเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะข้อสุดท้ายเนี่ยห้ามซ้ำเดิมห้ามเลือกคนเดิมเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เลือกก่อน
ก็เลือกตัวเองไงก็เลือกตัวเอง
ไม่ได้ไม่ได้หัวหน้าทีมไม่ได้ต้องเลือกเนี่ยเหลืออยู่สองคน
อ่ะพี่ลงพี่ลง
เฮ้ยเฮ้ยเขายังไม่เขายังไม่ได้เลือก
เลือกแล้วเหรอ
มาเจ๊แต๋วมาแล้วฝั่งนี้เลือกใครครับ
เอ่อฝั่งผมนะครับเลือก
ถ้าเกิดอยากได้คะแนนคุณไฮายถ้าอยากให้เทปตลกเลือกอาเป็ด
ไม่เอานะ
เอาไหน
รู้ว่าเดือดร้อนต้องการเงินแสนอยู่อย่ามาทางนี้
เอาไงคุณเลือกใคร
ผมเลือกอาเป็ดนั่งพักก่อนแล้ว
ดีมากเลย
อ่ะคุณไฮายเชิญข้อสุดท้ายแล้วนะ ถ้ารู้ปุ๊บกดได้เลยเตรียมตัว หนังมา
โอ้โห
อุ้ยรู้แล้วกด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 
กดแล้วครับ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
เออ
ใช่ไหม
ใช่ไหมตอบสิพี่ลง
ใช่ไหม
ตอบสิ
ใช่ไหม
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูภูมิใจเหมือนคิดเองนะดูภูมิใจเหมือนคิดเองนะ ภูมิใจจังเลยโอ้โห
สิ่งเล็กๆ
เล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีม
พอเขาตอบให้ยืนหน้าแล้วเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ใช่ไหมกรรมการ
ใช่
ถูกต้องได้คะแนนกันไปกับที่ได้ครับ
ไม่เป็นไร
จบเกม
เกมหน้า
และคะแนนตอนนี้เสมอกันสามต่อสาม อันนี้อาจจะยังไม่ action พอใช่ไหมเกมหน้าต้องมีการวิ่งการเปลี่ยนการสลับสับเปลี่ยนกับต่อตาตั้งเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ถอดสระหนังดังสำหรับไมค์นะเอาจริงๆรู้สึกว่า คำที่มันสั้นๆน่ะคือสระมันหายไปสั้นๆน่ะยากแต่ไมค์รู้สึกว่าไมค์อินกับ คำยาวๆแต่ว่าก็ชอบดีเอาใจสาวกดูหนังแล้วก็ทายอักขระอะไรเงี้ยก็เหมือนกับได้ท้าทายสมองไปด้วยค่ะเกมแรกใช่ไหมคะ สามสาม เสมอกันเจ้ากันแต่จะบอกว่าเกมหน้าเนี่ยรอดูละกันพี่พูดเลยนะว่าพี่มาเพื่อที่พี่จะ